ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา ข้าปรารถนาเพียงพระองค์ จิตวิญญาณจำเริญด้วยพระคุณในความเชื่อในความรักในความหวัง ในพระองค์ ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ปั้นแต่งชีวิตข้าพระองค์ให้เป็นคนที่พระองค์ปรารถนาให้ข้าเป็น ให้ยังรากลึกในพระคำและเติบโตขึ้นในความหวัง ให้ข้าเป็นเมล็ดพันธุ์ของพระองค์ ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ปั้นแต่งชีวิตข้าพระองค์ให้เป็นคนที่พระองค์ปรารถนาให้ข้าเป็นให้ยังรากลึกในพระคำและเติบโตขึ้นในความหวัง ให้ข้าเป็นเมล็ดพันธุ์ของพระองค์ ให้ยังรากลึกในพระคำและเติบโตขึ้นในความหวัง ให้ข้าเป็นเมล็ดพันธุ์ของพระองค์
พระธรรมสดุดีบทที่ 66 แผ่นดินโลกทั้งสิ้นเอ๋ย จงโห่ร้องยินดีถวายแด่พระเจ้า จงร้องเพลงเทิดทูนพระเกียรติสิริแห่งพระนามของพระองค์ จงให้การสรรเสริญเต็มด้วยสง่าราศี จงทูลพระเจ้าว่าพระราชกิจของพระองค์น่าครั่นครามยิ่งนัก ฤทธานุภาพของพระองค์ยิ่งใหญ่จริงๆ จนเหล่าศัตรูต้องยอมสยบต่อหน้าพระองค์ คนทั่วโลกจะน้อมนมัสการพระองค์ พวกเขาร้องเพลงสรรเสริญพระองค์ พวกเขาแซ่ซ้องพระนามของพระองค์ เสลา มาเถิด มาดูสิ่งที่พระเจ้าทรงกระทำ พระราชกิจเพื่อมวลมนุษย์ช่างน่าครั่นครามยิ่งนัก พระองค์ทรงเปลี่ยนทะเลให้กลายเป็นพื้นแห้ง พวกเขาเดินข้ามน้ำไป มาเถิด ให้เราชื่นชมยินดีในพระองค์ พระองค์ทรงครอบครองอยู่นิรันดร์ด้วยฤทธานุภาพของพระองค์ ทรงจับตาดูประชาชาติทั้งหลาย อย่าให้พวกที่ชอบกบฏลุกขึ้นมาต่อสู้พระองค์ เสลา ชนชาติทั้งหลายเอ๋ย จงสรรเสริญพระเจ้าของเรา ให้เสียงสรรเสริญพระองค์ได้ยินทั่วกัน พระองค์ทรงรักษาชีวิตของเราไว้ ทรงคุ้มครองเท้าของเราไม่ให้พลาด ข้าแต่พระเจ้า พระองค์ทรงทดสอบพวกข้าพระองค์ ทรงหล่อหลอมพวกข้าพระองค์ให้บริสุทธิ์เหมือนหลอมเงิน พระองค์ทรงกักขังพวกข้าพระองค์ และทรงวางภาระหนักบนหลังพวกข้าพระองค์ พระองค์ทรงให้คนควบม้าทับศีรษะของพวกข้าพระองค์ พวกข้าพระองค์ต้องลุยน้ำลุยไฟ แต่แล้วพระองค์ก็ทรงนำพวกข้าพระองค์มาสู่ดินแดนอันอุดมสมบูรณ์ ข้าพระองค์จะมายังพระวิหารของพระองค์ พร้อมด้วยเครื่องเผาบูชา และทำตามคำสัตย์ปฏิญาณที่ให้ไว้กับพระองค์ ตามที่ข้าพระองค์ได้ลั่นวาจาถวายปฏิญาณไว้ ยามเมื่อตกทุกข์ได้ยาก ข้าพระองค์จะถวายสัตว์อ้วนพีเป็นเครื่องบูชาและถวายแก่ผู้ ข้าพระองค์จะถวายวัวผู้และแพะ เสลา ฟังทางนี้เถิด ทุกท่านที่ยำเกรงพระเจ้า ข้าพเจ้าจะเล่าให้ฟังว่าพระองค์ทรงกระทำสิ่งใดเพื่อข้าพเจ้าบ้าง ข้าพเจ้าร้องทูลพระองค์ด้วยปาก และสรรเสริญพระองค์ด้วยลิ้น หากข้าพเจ้าได้บ่มความชั่วไว้ในใจ องค์พระผู้เป็นเจ้าคงจะไม่ทรงสดับฟัง แต่แน่ทีเดียวพระเจ้าทรงฟัง และทรงได้ยินคำอธิษฐานของข้าพเจ้า สรรเสริญพระเจ้า ผู้ไม่ทรงปฏิเสธคำอธิษฐานของข้าพเจ้า หรือยับยั้งความรักมั่นคงของพระองค์จากข้าพเจ้า
หวังว่าพี่น้องจะได้ข้อคิดจากการอ่านพระธรรมสดุดีบทที่ 66 นะครับ ข้อคิดของพี่น้องอาจจะเหมือนข้อคิดของผม หรืออาจจะแตกต่างจากข้อคิดของผมก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าพี่น้องกำลังเผชิญสถานการณ์อย่างไร และก็พระเจ้าต้องการจะพูดกับพี่น้องอย่างไร ผมได้ข้อคิดอยู่ในข้อที่ 16 ครับ พระคัมภีร์บันทึกไว้ว่า บรรดาผู้ที่ยำเกรงพระเจ้าขอเชิญมาฟังและข้าพเจ้าจะบอกว่าพระองค์ได้ทรงทำอะไรเพื่อข้าพเจ้าบ้าง พี่น้องครับการบอกว่าพระองค์ได้ทรงทำอะไรเพื่อข้าพเจ้าบ้างคืออะไรครับก็คือการเป็นพยานขอบพระคุณพระเจ้านั่นเองผู้เขียนสดุดีต้องการเป็นพยานถึงความดีของพระเจ้าและพระราชกิจของพระเจ้า ที่ได้กระทำต่อชนชาติอิสราเอลที่ช่วยให้พวกเขาข้ามทะเลแดงมาได้ในข้อ 5 ถึงข้อที่ 6 พี่น้องครับการเป็นพยานขอบคุณพระเจ้า จะช่วยทำให้ผู้ที่เชื่ออยู่แล้วมีความหวังและมีกำลังขึ้นเมื่อได้เห็นการช่วยเหลือของพระเจ้าในชีวิตของคนอื่นโดยเฉพาะในเมื่อตนเองกำลังอยู่ในสถานการณ์แบบเดียวกันนั้นเมื่อได้ฟังคำพยานคำขอบคุณพระเจ้าของคนอื่นก็จะช่วยให้ผู้เชื่อเกิดความเชื่อและมีความหวังและมีกำลังใจ ว่าสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นกับกรณีของตนเองได้เช่นเดียวกันดังนั้นนี่คือประโยชน์ของการที่คริสเตียนเป็นพยานกับคริสเตียนดังนั้น จึงเป็นเรื่องที่ดีมากที่คริสเตียน ควรจะเป็นพยานเมื่อไปร่วมกลุ่มแคร์หรือเมื่อไปโบสถ์ในขณะที่รับประทานอาหารกลางวันร่วมกันนอกจากจะหนุนใจผู้เชื่อแล้ว ประโยชน์ของคำพยานของเราอีกอย่างหนึ่งก็คืออาจจะทำให้ผู้ไม่เชื่อบางคนสนใจและต้องการจะรู้จักกับพระเจ้าได้เมื่อผู้ไม่เชื่อพระเจ้ามานั่งอยู่ในกลุ่มแคร์มานั่งอยู่ในโบสถ์และได้ฟังคนในแคร์หลายคนได้พูดขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับ สิ่งมหัศจรรย์ที่พระองค์ทรงทำกับชีวิตของเขาในหลายเรื่องหลายแง่มุมด้วยกันก็อาจจะทำให้ผู้ไม่เชื่อฉุกใจคิดได้ว่าพระเจ้าของคริสเตียนนั้นมีอยู่จริงมิฉะนั้นชีวิตของคนที่นั่งอยู่ที่นี่ก็คงจะไม่มีประสบการณ์มาเล่าให้ฟังเป็นเรื่องเป็นราวได้อย่างนี้ดังนั้น ผู้ที่ไม่เชื่อพระเจ้าเมื่อได้ยินคำพยานชีวิตก็อาจจะทำให้เขาอยากจะรู้จักพระเจ้าการเป็น พยานขอบคุณพระเจ้านะครับจึงเป็นประโยชน์ทั้งสำหรับผู้ที่เชื่อแล้วได้รับการหนุนใจให้เข้มแข็งกับพระเจ้าสำหรับผู้ที่ไม่เชื่อเพื่อที่เขาจะมีโอกาสสนใจเรื่องราวของพระเจ้าพระคัมภีร์ตอนหนึ่งบอกว่าเขามีชัยชนะด้วยคำพยานของเขาคำพยานนั้นมีฤทธิ์อำนาจมากนะครับขอให้เราซึ่งเป็นคริสเตียนนะครับใช้นะครับคำพยานของเราผ่านช่องทางต่างๆนะครับซึ่งพูดไปแล้วเมื่อวานนี้คือในช่องทางของโซเชียลมีเดีย อย่าให้ผีมารซาตานอย่าให้คนที่ไม่รู้จักกับพระเจ้าใช้โซเชียลมีเดียในเรื่องที่ไม่ถูกต้องในเรื่องที่เป็นเรื่องเสื่อมจริยธรรมในเรื่องที่ เรื่องเลวร้ายในเรื่องต่างๆที่เราเห็นกันอยู่มากมายอย่าให้โซเชียลมีเดียเต็มไปด้วยเรื่องแง่ลบต่างๆแต่ขอให้เรามีส่วนใส่เรื่องแง่บวกใส่เรื่องที่ถูกต้องทำจริยธรรมใส่เรื่องหนุนน้ำใจให้กำลังใจลงไปในสังคมนี้ผ่านโซเชียลมีเดียพี่น้องครับหลายคนนะครับพี่น้องคริสเตียนนะครับผมเห็นหลายคนนะครับใช้ Facebook หรือใช้ Line หรือใช้ Instagram หรือใช้อะไรก็ตามนะครับที่เป็นโซเชียลมีเดียโพสต์เรื่องราวต่างๆนะครับหรือบางทีไม่โพสต์ก็แชร์เรื่องราวต่างๆทั้งที่โดยเนื้อหาของเรื่องราวต่างๆนั้นอาจจะไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากเลยแต่เราก็เห็นพวกเรานะครับแชร์และเห็นพวกเราโพสต์สิ่งต่างๆนั้นลงไปนะครับและบางคนก็โพสต์เรื่องราวในแง่ลบระบายเรื่องของตนเองลงไปในโซเชียลมีเดียพระเจ้าสอนเราบอกว่าให้เราระบายความในใจของเราต่อพระเจ้าไม่ใช่ระบายความในใจของเราต่อโซเชียลมีเดียอาเมนไหมครับดังนั้นคนที่ทำอย่างนั้นก็ควรจะหยุดทำได้แล้วนะครับไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรนะครับไประบายความในใจต่อพระเจ้าพระเจ้ารู้ได้ยินพระองค์จะช่วยแก้ไขปัญหาได้ระบายในโซเชียลมีเดียไม่ได้ช่วยให้ปัญหาของเราได้รับการแก้ไขนั้นกำลังจะบอกว่าถ้าเราโพสต์ เรื่องต่างๆที่อาจจะดูเหมือนไม่มีประโยชน์ลงในโซเชียลมีเดียได้นะครับก็อย่าอายที่จะโพสต์หรือแชร์คำพยานชีวิตของเราหรือคำพยานชีวิตที่ดีๆของพี่น้องลงในโซเชียลมีเดียช่องทาง Facebook ของเราช่องทาง LINE ของเราช่องทาง Instagram ของเราถูกไหมครับเราไม่ควรจะอายเมื่อเราพูดถึงสิ่งที่ดีเราไม่ควรจะอายเมื่อเราพูดถึงพระราชกิจของพระเจ้าที่ทรงกระทำในชีวิตของเราเราไม่ควรจะอายในเรื่องนี้แต่เราควรจะอายที่เราโพสต์เรื่องที่ไม่ดีเรื่องที่ สกปรกเรื่องที่ ไร้จริยธรรมที่เราได้อ่านและเราก็ยังส่งต่อไปอีกเราควรจะอายในเรื่องนั้นมากกว่าแต่เราไม่ควรจะอายในเรื่องที่พระเจ้าทรงกระทำบางสิ่งบางอย่างในชีวิตของเราและในชีวิตของพี่น้องโบสถ์ของเรานะครับมีคำพยานทุกสัปดาห์และเราทำเป็นคลิปวิดีโอประมาณ 5-7 นาทีพี่น้องก็สามารถที่จะนะครับแชร์คลิปวิดีโอคำพยานต่างๆเหล่านี้ลงไปในช่องทางต่างๆนะครับเพื่อคนของที่ไม่รู้จักกับพระเจ้าที่เป็นเพื่อนของพี่น้องเขาก็จะได้มีโอกาสได้อ่านได้ชม เราไม่มีโอกาสรู้แล้วครับพี่น้องว่าจะมีบางคนที่คำพยานของเราที่เราส่งไปหรือคำโพสต์ของเราหรือคำพูดของเราหรือคำหนุนใจของเรา ไปแตะต้องในใจของเขาเขาอาจจะกำลังต้องการอยู่พอดีงั้นเขาก็อาจจะมีโอกาสมารู้จักกับพระเจ้าจากประสบการณ์ของเรามีคนหลายคนนะครับมารู้จักกับพระเจ้านะครับโดยฟังจากคำพยานของคนอื่นผ่านช่องทางของโซเชียลมีเดียเมื่อเดือนที่ผ่านมามีคนบางคนนะครับได้เข้าไปใน Clubhouse นะครับใน Clubhouse นั้นซึ่งมีสมาชิกของเรานะครับอยู่ใน Clubhouse และได้แบ่งปันเรื่องราวของพระเจ้านะครับคนคนนี้นะครับก็ได้ยินเรื่องราวของพระเจ้าและก็สนใจที่อยากจะมาเยี่ยมที่คริสตจักรแล้วก็ในที่สุดก็ได้มีโอกาสมาเยี่ยมที่คริสตจักรและมารู้จักกับพระเจ้าและเป็นสมาชิกของคริสตจักรมาบวชในปัจจุบันนี้นี่ก็เป็นตัวอย่างว่าเราได้ประกาศผ่านทางโซเชียลมีเดียผ่านทาง Clubhouse และทำให้คนนั้นได้ออกมานะครับและมีหน้าที่นำคนจากโลกนะครับออนไลน์ออกมาโลก onsite นำคนออกจากโลกเสมือนจริงออกมาสู่โลกของความจริงอาเมนไหมครับดังนั้น ประกาศข่าวประเสริฐแชร์เรื่องราวของพระเจ้าราชกิจของพระเจ้าที่ทำกับเราและกับพี่น้องเราลงไปในโลกของโซเชียลมีเดียมีหลายคนที่มารู้จักกับพระเจ้าผ่านคำพยานของคนอื่นผ่านช่องทางของโซเชียลมีเดียเราอาจจะไม่สามารถรับใช้พระเจ้าในรูปแบบเดิมๆคือจัดครูเสดใหญ่ๆนะครับประกาศข่าวประเสริฐเรียกคนรับเชื่อเป็นหลายร้อยคนได้แต่เราสามารถจะรับใช้พระเจ้าผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียได้ด้วยการส่งคำหนุนใจส่งข้อพระคัมภีร์ส่งมานาจารย์ใหญ่ส่งคลิปคำเทศนาส่งเพลงที่มีความหมายดีๆคำหนุนใจหรือคำคมต่างๆที่เราอ่านมาจากหนังสือคริสเตียนให้กับเพื่อนๆของเราใน LINE ใน Facebook ของเราอย่างน้อยวันละหนึ่งคนก็ยังดีนะครับที่ว่าเราจะประกาศให้คนรู้ว่าพระเจ้าทำอะไรเพื่อเราบ้าง พี่น้องครับวันนี้ ท่านประกาศให้คนบางคนรู้หรือยังครับว่าพระเจ้าทำอะไรเพื่อท่านบ้าง ให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าร่วมกันครับ ข้าแต่พระเจ้าสรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์ที่วันนี้พระเจ้าทรงสอนเราให้เรา พร้อมที่จะเป็นพยานพร้อมที่จะแชร์และแบ่งปันถึงประสบการณ์ที่พระเจ้าทรงทำกับชีวิตของเราให้กับเพื่อนๆของเราที่ยังไม่รู้จักกับพระเจ้าใน Marketplace ได้รับรู้ผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียของเราขอพระเจ้าช่วยเหลือถ้าเราสามารถจะโพสต์เรื่องราวต่างๆเราสามารถจะแชร์เรื่องราวต่างๆซึ่งอาจจะไม่มีประโยชน์มากมาย ลงไปในโซเชียลมีเดียได้ก็ขอให้เราไม่ละอายที่จะแชร์เรื่องราวต่างๆที่เป็นประโยชน์คือพระราชกิจของพระเจ้าที่ทรงเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราและพี่น้องในคริสตจักรของเราขอพระเจ้าช่วยเหลือให้พวกเราทุกคนที่ใช้โซเชียลมีเดียในเรื่องใดก็ตามได้แชร์ผ่านเรื่องนั้นๆขอพระเจ้าโปรดทรงสถิตอยู่ด้วยขอขอบพระคุณพระเจ้าและสรรเสริญพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนสรรเสริญพระเจ้า เราจะมีโอกาสได้อธิษฐานเผื่อคนที่ไม่สบายแล้วก็เจ็บไข้ได้ป่วยพระคัมภีร์บอกว่าเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บอยู่ในลูกาบทที่9ข้อที่1ข้อที่2ถ้าเรามีสิทธิอำนาจเหนือเรื่องใดเมื่อเราออกคำสั่งเรื่องนั้นก็ต้องเชื่อฟังเราอาเมนไหมครับดังนั้นเราจะสั่งให้โรคภัยไข้เจ็บออกไปจากร่างกายของคนป่วยทุกคนไม่ว่าเขาอยู่ที่ใดในโลกนี้ก็ตามอาเมนไหมครับพร้อมนะครับข้าแต่พระเจ้าในพระนามพระเยซูเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บทุกประการที่เกิดขึ้นในร่างกายเราขอสั่งในนามพระเยซูให้โรคโควิดจงออกไปเส้นเลือดในสมองแตกเส้นเลือดเรื่องหัวใจตีบต้อในตาไซนัสไมเกรนความดันสูงความดันต่ำ คอเลสเตอรอลสูงไตที่มีปัญหาตับที่มีปัญหาโรครูมาติซึมโรคเกาต์การชาตามมือตามเท้าการเป็นอัมพฤกษ์การเป็นอัมพาตการเป็นโรคกระเพาะอาหารโรคลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่ กรดไหลย้อนร้อนในเนื้องอกทุกจุดที่เกิดขึ้นในร่างกายมะเร็งทุกจุดที่เกิดขึ้นโรคซึมเศร้าและโรคอื่นๆที่ไม่ได้เอ่ยชื่อมาในนามพระเยซูเราสั่งให้โรคดังกล่าวดังต่อไปนั้นที่กล่าวมานั้นออกไปจากร่างกายของคนเป็นทุกๆคนในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนน้องขยับตัวทำสิ่งที่ทำไม่ได้มาก่อนด้วยความเชื่อท่านจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าอาเมนไหมครับ ลืมนะครับด้านซ้ายมือของท่านนะครับมี QR code เมื่อท่านสแกนถ่ายรูปก็จะพบเมนูที่เป็นประโยชน์ในฝ่ายวิญญาณเช่นเมนูมานาจานใหญ่เมนูคำเทศนาเมนูบทเรียน18บทเมนูประกาศข่าวประเสริฐกับคนที่ยังไม่เชื่อเมนูคำพยานชีวิตเมนูอื่นๆที่เป็นประโยชน์มากมายอย่าลืมส่งลิงก์มานาจานใหญ่ไปให้เพื่อนๆของท่านที่ ท่านคิดว่าน่าจะมีประโยชน์สำหรับเขาไม่ว่าเขาจะเป็นคริสเตียนหรือไม่ใช่คริสเตียนก็ตามนะครับเขา จะได้รับข้อคิดที่เป็นประโยชน์เขาอาจจะอยู่ในที่ที่ไม่มีโบสถ์นะครับ หรือว่ามีโบสถ์แต่ว่ามาโบสถ์ไม่ได้เพราะสาเหตุเรื่องการงานเรื่องสุขภาพเรื่องอะไรก็ตามถ้าเราส่งรายการมานาจานใหญ่ไปให้เขาอย่างน้อยเขาก็จะฟังนะครับแล้วก็ได้รับข้อคิดที่เป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่ไม่เชื่อนอกจากจะได้และผู้เชื่อนอกจากได้ข้อคิดที่เป็นประโยชน์แล้วในตอนท้ายสุดของรายการเราก็จะมีการอธิษฐานเผื่อโรคภัยไข้เจ็บของคนแล้วเราก็จะเห็นการอัศจรรย์นะครับมีคนหายโรคมากมายผ่านการอธิษฐานหลังมานาจานใหญ่นะท่านรู้ว่าใครไม่สบายมีโรคภัยไข้เจ็บก็ ทุกๆเช้าเลยครับให้เขามารอคอยฟังมานาจานใหญ่แล้วตอนท้ายให้เขาร่วมอธิษฐานสั่งให้โรคภัยไข้เจ็บออกไปจากร่างกายของเราด้วยกันพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้รายการมานาจานใหญ่สวัสดีครับ
แม้วันคืนจะเป็นยังไงเรายังมีกัน ทุกๆเวลาพระองค์ยังคงไม่เคยผันแปร ยังมั่นคงอยู่เสมอ ไม่เสื่อมคลาย รู้พระองค์ยังคงดูแลไม่เคยไปไหน และก็รู้พระองค์อวยพรชีวิตอยู่เสมอไปให้เห็นการอัศจรรย์ ยิ่งใหญ่ของพระองค์ เราคือเมล็ดพันธุ์ที่กำลังโตเพื่อพร้อมเป็นพรมากมายเราคือเมล็ดพันธุ์เป็นครอบครัวใหญ่ ที่พระองค์ทรงพอพระทัย จะอยู่ในรักของพระเยซูที่มีพระองค์นำทางในความหวังที่พระองค์ทรงให้เราได้เดินด้วยกันไม่ว่าใครมาจากไหน เราอยู่ในพระคริสต์ในพระกายเดียวกัน และต่อจากนี้ไม่ว่าพระองค์จะนำให้เราไปไหน ชีวิตของเราจะเป็นพระพรต่อคนมากมายไม่รู้เรามาจากไหน พระองค์จะบังคับบัญชาพระพรลงมาสู่ครอบครัวเมล็ดพันธุ์ แม้วันคืนจะเป็นยังไงเรายังมีกัน ทุกๆเวลาพระองค์ยังคงไม่เคยผันแปรยังมั่นคงอยู่เสมอ ไม่เสื่อมคลาย รู้พระองค์ยังคงดูแลไม่เคยไปไหน และก็รู้พระองค์อวยพรชีวิตอยู่เสมอไปให้เห็นการอัศจรรย์ ยิ่งใหญ่ของพระองค์ เราคือเมล็ดพันธุ์ที่กำลังโตเพื่อพร้อมเป็นพรมากมาย เราคือเมล็ดพันธุ์เป็นครอบครัวใหญ่ ที่พระองค์ทรงพอพระทัย จะอยู่ในรักของพระเยซูที่มีพระองค์นำทางในความหวังที่พระองค์ทรงให้เราได้เดินด้วยกันไม่ว่าใครมาจากไหน เราอยู่ในพระคริสต์ในพระกายเดียวกัน และต่อจากนี้ไม่ว่าพระองค์จะนำให้เราไปไหน ชีวิตของเราจะเป็นพระพรต่อคนมากมายให้รู้เรามาจากไหน พระองค์จะบังคับบัญชาพระพรลงมาสู่ครอบครัวเมล็ดพันธุ์ อยู่ในรักของพระเยซูที่มีพระองค์นำทางในความหวังที่พระองค์ทรงให้เราได้เดินด้วยกันไม่ว่าใครมาจากไหน เราอยู่ในพระคริสต์ในพระกายเดียวกัน และต่อจากนี้ไม่ว่าพระองค์จะนำให้เราไปไหน ชีวิตของเราจะเป็นพระพรต่อคนมากมายให้รู้เรามาจากไหน พระองค์จะบังคับบัญชาพระพรลงมาสู่ครอบครัวเมล็ดพันธุ์ ให้รู้เรามาจากไหน พระองค์จะบังคับบัญชาพระพรลงมาสู่ครอบครัวเมล็ดพันธุ์